ให้ดูนะครับว่า ไอเดีย อี วี รถไฟฟ้าไอเดียคันนี้บิดสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้สเปคก็คือ 48 โวลต์ 20 แอมป์ มอเตอร์ ตามสเปคก็คือ หกร้อย วัตต์ แต่ว่ากล่องควบคุมเขียนว่า ห้าร้อย วัตต์นะครับ นี่ลองผมจะลองบิดเต็มที่เลยนะครับ ใช้เกียร์สามไป บิดจมไม้แล้วนะครับ ได้เต็มที่ สามสิบห้า สามสิบสี่ สามสิบห้า อันนี้ได้เต็มที่นะครับ ผมน้ำหนักประมาณ แปดสิบ กิโลนะครับ ก็ได้เท่านี้ครับ โอเคครับ ความเร็วสูงสุดนะครับ